ทะเลกำลังขึ้น เนี่ย โอ้ย ลอยบนโอ้ปูอันเนี้ยโอ้ยปู น้ำมันไม่น่าเล่น เนี่ย โอ้ย ลอยบนโอ้ปูอันเนี้ยโอ้ยปู ไม่รู้มันปุ๋ยอะไร นี่ปุ๋ยมัน เป็นอดปอดแอดแปด น้ำมันไม่น่าเล่น เนี่ย โอ้ย ลอยบนโอ้ปูอันเนี้ยโอ้ยปู ดูนี่เค็มอุ้ยอะไรนิดๆมันยังไม่โตมั้ง ดูคลื่นทะเลเด้อพี่น้อง ดูบรรยากาศ ไกล หาดเจ้าหลาว ที่จันทบุรีนะจ๊ะ ใครวะเนี่ย เนี่ย ใหญ่ โอ้ยนิดๆมันยังไม่โตมั้ง ดูคลื่นทะเลเด้อพี่น้อง เนี่ย โอ้ย ลอยบนโอ้ปูอันเนี้ยโอ้ยปู วิวทิวทัศน์สวยได้มาอยู่ข้าง คลื่นทะเลแล้ว ไป ดูบรรยากาศ ไกล หาดเจ้าหลาว ที่จันทบุรีนะจ๊ะ ทะเลกำลังขึ้น วิวทิวทัศน์สวย อุ้ยอะไรวะ มันไม่เจอ สวยสวยงามงาม มีไหม หอย รู้ไหมว่าตัวเองได้มาเที่ยวเนี่ย หาดเจ้าหลาว เขาไป ทำอะไรกันเนาะเรืออยู่นู่นหาหมึกบ่เนาะ เนี่ย
จะมีแล้ว
โอ้ย ลอยคนโอ้หอยปูอันเนี้ยหอยปู ทะเลกำลังขึ้น มาทะเล มาดูทะเลไม่ได้มาเล่นน้อยนิดๆมันยังไม่โตมั้ง ดูคลื่นทะเลเด้อพี่น้อง
ถ้าแม่ลงไปกัน เอาลงไป
ไปเอารองเท้าวางไว้ตรง
ไม่มีแล้วก็มีเสื้อ ฝากรองเท้าไว้
ทะเลกำลังขึ้น อุ้ยอะไรวะ มันไม่เจอ ทะเลพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย เออมีไหม มีไหม มีอะไรไหม เนี่ย
จะมีแล้ว
โอ้ย ลอยคนโอ้หอยปูอันเนี้ยหอยปู มีไหม หอย ตักข้าวไว้
ถ้าแม่ลงไปกัน เอาลงไป
ไปเอารองเท้าวางไว้ตรง
ไม่มีแล้วก็มีเสื้อ ฝากรองเท้าไว้
ทะเล น้ำจะขึ้นจะลงก็ไม่รู้ปูตัวน้อยๆเต็มเลย เขาเรียกปูอะไร มันเห็นคนเดินมามันก็วิ่งหนี เป็นตัวน้อยๆทะเลกำลังขึ้น ดูบรรยากาศ ไกล หาดเจ้าหลาว ที่จันทบุรีนะจ๊ะ ตากรองเท้าไว้ เนี่ย โอ้ย ลอยคน โอ้ มีปูอันเนี้ย โอ้ย ปู หาดเจ้าหลาว สวยสวยงามงาม เฮ้ย <laughs> เออ มีไหม มีไหม มีอะไรไหม <laughs> น้ำจะขึ้นจะลงก็ไม่รู้ ปูตัวน้อยๆเต็มเลย เขาเรียกปูอะไร มันเห็นคนเดินมามันก็วิ่งหนี ตัวน้อยๆ มาทะเล มาดูทะเล ไม่ได้มาเล่นเลย ได้มายืนอยู่ข้างคลื่นทะเลแล้ว ไป ปูเต็มเลยเนี่ย เออ หอยหรือเปล่า นั่น คุยอะไรหรือเปล่าเนาะ ลองคุยลงดู คุยลงลึกๆ มันเนี่ย โอ้ย ลอยคน โอ้ มีปูอันเนี้ย โอ้ย ปู เฮ้ย <laughs> เออ มีไหม มีไหม มีอะไรไหม คุยอะไรวะ มันไม่เจอ ไม่ได้มายืนอยู่ข้างคลื่นทะเลแล้ว ไป ปูเต็มเลยเนี่ย น้ำจะขึ้นจะลงก็ไม่รู้ ปูตัวน้อยๆเต็มเลย เขาเรียกปูอะไร มันเห็นคนเดินมามันก็วิ่งหนี ตัวน้อยๆ เออ หอยหรือเปล่า นั่น คุยอะไรหรือเปล่าเนาะ ลองคุยลงดู คุยลงลึกๆ มันอะไรวะเนี่ย เนี่ย หาดเจ้าหลาว สวยสวยงามงาม ตากรองเท้าไว้ ดูบรรยากาศ ไกล หาดเจ้าหลาว ที่จันทบุรีนะจ๊ะ วิวทิวทัศน์สวย เออหอยหรือเปล่า นั่น
ไม่หอย
คุยอะไรหรือเปล่าเนาะ ลองคุยลองดู คุยลงลึกๆมันไม่ได้มาอยู่ข้าง